สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ คลิปนี้แซมมาแนะนำรถที่เพิ่งมีการประกาศราคามาวันนี้เลยนะครับผมเพิ่งเข้ามาใหม่ได้ 2 วัน ไม่เกิน 3 วันนะครับ เป็น 4 ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาปี 2019 นะครับ หน้า Z Edition นะครับ เป็นแบบหลังคาทรง เสมอเก๋งแบบนี้นะ ทรงเสมอเก๋งแบบนี้นะ สีบรอนซ์เงินทั้งหมดเลยนะครับ ราคา 444,000 บาทนะครับผม 444,000 บาท คลิปนี้แซมคัดไว้ 3 คันนะครับ เลขไมล์ไม่เกิน 66,000 นะครับผม คันที่แซมจะพาไปดูเนี่ยทั้ง 3 คันเนี่ยไม่เกิน 66,000 ทั้ง 3 คันเลยนะครับ ไมล์น้อยสุด 53,000 นะครับผม อย่างคันเนี่ยที่แซมล็อกไว้ไม่ได้สตาร์ทรถเนี่ยก็คือเลขไมล์ 100,000 ขึ้น ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยพวกนี้คือ 100,000 ขึ้นทั้งหมดนะครับผมเนี่ย4905 นะครับ อย่าง 4905 ประมาณ 100,000 นะครับผม 4943 คันนี้เลขไมล์ 42,000 นะครับ เลขไมล์ 42,000 แต่ว่า คันนี้แซมแจ้งก่อน รถมันมีตำหนิก็คือ กระจกเนี่ยครับ เนี่ยครับกระจกเห็นไหมครับ กระจกตรงเนี้ยมันร้าว มันต้องเปลี่ยนกระจกทั้งบานนะ 42,000 แซมก็เลย ขออนุญาตข้ามคันนี้ไปนะครับผม แล้วก็คันนี้ที่แซมแนะนำกทนี้นะครับ 4756 นะครับ คันนี้เลขไมล์ 64,000 รถสวยครับ คันนี้มาลองดูก่อน นะครับผมนะ150 แรงม้าเหมือนเดิมนะครับผม ฝาเฝออะไรก็ยังเดิมๆอยู่นะครับผม คันนี้นะ ฝาเดิมๆแก้มก็เดิมๆสวยๆนะครับผม ลองดูนะครับ สวยงามนะ ปั๊มโตโยต้าอยู่ครบๆนะครับผมนี่ อันนี้คือแซมสตาร์ทเปิดแอร์ปกติเลยนะครับผมมา สติกเกอร์สวยงามนะ นี่นะครับผม ในส่วนของพวก สติกเกอร์มอกแผ่นเพจยังอยู่ครบๆนะครับผม ฝาเดิมๆนะ นี่ นะครับ คันนี้เลขไมล์ 64,000 นะครับผม 64,000 นี่นะครับ 4756 ต่อภาษีให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้สวยงามครับ คันนี้นะ 4756 นะครับผม มาลองดูภายในกันนิดนึงดู สวยนะ สวยนะ คันนี้สวยนะ นี่ครับ 64,000 นะครับผม ในส่วนของพวก วิทยุเนี่ยเป็นในส่วนของระบบ สัมผัสแล้วนะเนี่ยลองดูซิ ปึ๊บ เปิดเสียงก่อน นี่นะ เรดิโอ นี่
ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือทาง
นะครับ นี่นะครับผม
เจ้าที่ธนาคารธกส
แล้วก็ปรับ
ธนาคาร
นี่นะฮะเป็นแบบนี้หน้าจอเป็นตัวนี้นะเป็นปี 2019 นะ
สลากแบบ
เป็นเกียร์เดินหน้า 6 speed นะครับแอร์ก็เป็นแบบอนาล็อกเป็นแบบ
ดู เปิด
manual นะครับผม
เข้าที่คิว
นี่นะ
ท่านก็ได้นะคะซึ่ง
รถเพิ่งเข้าเลยนะครับผม มา ปึ๊บ คันนี้ก็สวยนะกุญแจครบไหมนี่กุญแจครบด้วยคันนี้นะ1ดอก2ดอกเลยครบๆนะครับผม นี่นะ เพิ่งเข้านะครับคันนี้เพิ่งเข้านะครับผม ที่มีต้องเก็บงานก็คือมี แก้ม นะครับ หลังขวา คัสซีก็สวยงามอยู่นะครับผมสวยงามอยู่นะ นี่นะครับผม เป็นหลังคาทรงเก๋งนะ คันนี้ท้ายสวยนะ ท้ายสวยคันนี้ท้ายสวย นี่นะไม่เป็นสนิมนะช่วงล่างนะชัดเจนนะครับผมไม่เป็นสนิมนะ สวยงามนะครับผม นี่ ด้านท้ายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม มีแม็ก liner ให้นะมีแม็ก liner นี่แม็ก liner ให้นะครับผม ท้ายสวยๆนะครับผม อันนี้เลขไมล์ 64,000นะครับผม มาต่อมาคันนี้ครับเลขไมล์ 53,000ครับกทสวยด้วย 4909 นะคันนี้ 4909 นะครับคันนี้สวยครับเลขไมล์ 53,000 น้อยที่สุดแล้ว นะครับผม ลองดู สตาร์ทเครื่องเช่นกันนี่สวยงามนะ แห้งๆเลย ดูสติกเกอร์สวยงามอยู่นะครับผม นี่สวยงามนะ พวกในส่วนของพวกสติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบๆนะครับผมเม็ดเรากลมๆคมๆนะตัว R ตัว L นะครับผม นี่ นะฝาเดิมๆนะครับปั๊มโตโยต้าอยู่ครบๆนะครับผม นี่ชัดเจนนะ ครบๆอึบ อึบมา นี่ คันนี้ก็สวยครับกท4909นะครับผม กระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะครับมือเปิด จะเป็นสีดำด้านนะครับ คันนี้เลขไมล์ 53,000ครับผม 53,000นะ กุญแจครบด้วย1ดอกโอ้โหคันนี้กุญแจเยอะเลย2ดอก โอ้มีกระดิ่งด้วย กุญแจแครี่บอยกุญแจล็อกล้ออะไหล่ครบๆเลยโอ้มีกุญแจอะไหล่อีกหนึ่งใช่ไหมครับเนี่ยใช่กุญแจอะไหล่อีก1ดอกโอ้คันนี้กุญแจครบเลย นะสวยงามนะคันนี้โอ้ มีซอกเซิร์กสวยงามอยู่นะสติกเกอร์ครบๆเลย นะโอ้คันนี้สวยกุญแจครบด้วย โอ้ นี่นะครับผม ลองดูช่วงล่างกันนิดนึงโอ้ไม่เป็นสนิมเลย นะครับผมลองดูยางนิดนึง ยางปี 2019 นะครับผมสัปดาห์ที่ 7 เป็นยางติดรถนะครับผม คันนี้ที่แซมเจอมีตำหนิก็จะมีในส่วนของ กันชนด้านท้ายนะครับแซมต้องเปลี่ยนให้รวมไปถึงแก้มหลังซ้ายเนี่ยมันนะครับมันจะโดนชนมานะครับลองดูที่ฝาเดิมไหม อึ๊บมา อึ๊บอันนี้ก็มีแม็กไลเนอร์นะครับมันเป็นผ้ายางปูเฉยๆนะแม็กไลเนอร์เฉยๆ ท้ายเดิมๆ 4R นะครับผม สวยสวย นะอันนี้ก็สวยอยู่นะครับผม 4L นะสวยงามสวยงาม ท้ายเดิมนะครับผม นี่นะ โอ้ไม่เป็นสนิมเลย ดูอีกฝั่งหนึ่งสิ โอ้สวยงามครับ 53,000 ครับคันนี้เลขไมล์ 53,000 นะครับผม โอ้คันนี้ขออนุญาตแนะนำเลยกทก็สวยแล้ว นะแล้วก็คันสุดท้ายที่แซมจะแนะนำนะครับผม 4903 นะครับผม 3 คันที่แซมแนะนำนะครับนี่ 4903 นะ นี่นะครับ 4903 นะครับผม นี่นะ150 แรงม้าเช่นกันนะครับผม นี่ ฝาหน้าเดิมๆนะครับ ห้องเครื่องแห้งๆสวยงามนี่ สวยงามคันนี้สวยไหม คันนี้ก็สวยนี่ คานเดิมๆนะ ตัว R ชัดเจนนะครับสติกเกอร์ อยู่ครบๆนะครับผม นี่นะ ปั๊มโตโยต้าปั๊มลมเบรก ABS สวยงามนะครับผม ลองดูแก้มหน่อย สวยงามนะ ทั้ง 3 คันเนี่ยหน้าเดิมทั้ง 3 คันทั้งหมดเลยนะครับผม ตัวนี้นะ หน้าเดิมๆทั้ง 3 คันเลย คันนี้แซมก็ตรวจเช็คแล้วเป็นยางปี 19 เช่นกันนะครับทั้ง 3 คันยางปี 19 ทั้งหมด นะครับผม คันนี้เลขไมล์ 63,000 นะคันนี้เลขไมล์ 63,000 นะครับผม แต่ว่าคันนี้แซมแจ้งก่อนกุญแจได้รีโมท1ดอกนะ แล้วก็กุญแจแคดดี้บอยกุญแจล็อกล้ออะไหล่นะครับผม ปี 19 นะครับแบบมีหลังคาแคดดี้บอยนะ150 แรงม้านะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ทั้งหมดมาล็อตเดียวกันนะครับผมสวยงามสวยงามนะ นี่ช่วงล่างสะอาดสวยงามนะครับผม นี่นะ คันนี้ท้ายสวยท้ายสวย ดูโอ้โห ดำปืดเลยนะครับช่วงล่าง ดำปืดเลยนะครับผม สวยงามนะครับผม ก็มี3คันนี้ครับที่แซมขออนุญาตแนะนำนะครับ จะมีคัน 4909 ที่เลขไมล์ 53,000 เนี่ยจะมีตำหนินิดเดียวนะครับก็คือ ในส่วนของ ท้ายแค่นั้นเอง นะครับแถมได้กุญแจครบด้วยแต่ท้ายตรงนี้เล็กน้อยมากครับแซมเก็บงานให้นะตัวนี้ กุญแจก็ครบๆเลยช่วงล่างก็สะอาดนะ คิดว่าอยู่ได้ไม่นานแน่นอน นะครับดู นะครับคันนี้อยู่ไม่น่านานนะดู อีกทีหนึ่ง นะครับผม ราคา 444,000 บาทนะครับ 444,000 บาทนะครับผม นะดู ลองดูสำเนาเล่มปั๊บชัดเจน นี่นะครับสำเนาเล่มปี 19 นะครับผม150 แรงม้านะครับผมขออนุญาตแนะนำเป็นคันนี้นะไม่น้อยๆ นะครับสวยๆเลย นะครับผมนี่ประวัติเข้าศูนย์ เนี่ยลำดับต่อไปก็ต้องเช็คละ 57,000 นะเข้าศูนย์มาตลอดนะครับผมสบายใจได้นะครับผม ก็ใครสนใจก็ทักหรือโทรหาแซมได้เลยนะครับ 0863543692 นะ 0863543692 นะครับผม ฝากไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมและติดตามแซมมาโดยตลอดนะ 0863543692 โอเคครับไปแล้วสวัสดีครับผม